หนังสือนี้มีมากมายหลายชนิด นำดวงจิตเริงรื่นชื่นสดใส ให้ความรู้สำเริงบันเทิงใจ ฉันจึงใฝ่ใจสมานอ่านทุกวัน มีวิชาหลายอย่างต่างจำพวก ล้วนสะดวกค้นได้ให้สุขสันต์ วิชาการสรรมาสารพัน ชื่นชีวันฉันอ่านได้ไม่เบื่อเลย พระราชนิพนธ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พุทธศักราช 2560 สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงวิริยา สิริยามัน อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ เป็นตัวแทนบรรณารักษ์ห้องสมุดค่ะ มุมที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้ เป็นมุมเฉลิมพระเกียรติของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีหนังสือพระราชนิพนธ์ที่น่าสนใจ เช่น เรื่องผีสั้นๆ และผีพลอยประสม ส่วนมุมด้านขวามือนะของดิฉันนะคะ เป็นมุมที่รวมหนังสือพระราชนิพนธ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีค่ะ
ห้องสมุดของโรงเรียนเรามีการจัดหนังสือเป็นหมวดหมู่ มีทั้งหมด 9 หมวดหมู่ค่ะ 000 ทั่วไปคอมพิวเตอร์ 100 ปรัชญา 200 ศาสนา 300 สังคมศาสตร์ 400 ภาษาศาสตร์ 500 วิทยาศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีววิทยา
วัตถุประสงค์ 1. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนร่วมจิตประสาทมีนิสัยรักการอ่าน และแสวงหาความรู้โดยมีหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นแหล่งสื่อการเรียนรู้ในห้องสมุดของโรงเรียน 2. เพื่อนำหนังสือพระราชนิพนธ์ในพระองค์มาออกแบบการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ที่หลากหลาย 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนโรงเรียนร่วมจิตประสาทใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ กิจกรรมเล่าเรื่องให้น้องฟัง
เช้าที่สดใสในป่าวันหนึ่ง เจ้ากระต่ายน้อยคิดสนุกอยากชวนเพื่อนไปเที่ยวในป่า วันนี้จะไปชวนใครดีนะ ไปชวนเด็กน้อยดีกว่า เด็กน้อยหมู่บ้านข้างป่า ไปเที่ยวเล่นกับเจ้ากระต่าย กระต่ายน้อยจะไปไหนน่ะ เราจะชวนไปเก็บผลไม้ในป่า ไปกับเราหรือเปล่า ไปสิ ไปที่ไหนล่ะ เราจะไปแค่สองคนเหรอ ไปชวนหมีอีกได้ไหม ฮะ เจ้าหมีน้อยผ่านทางมาพอดี หมีน้อย เราจะไปเก็บผลไม้กันในป่า เธออยากไปด้วยหรือเปล่า ไปสิ เราอยากกินผลไม้พอดีเลย ทั้งสามชีวิต เดินท่องเที่ยวในป่า จนถึงสวนผลไม้ วันนี้ทำไมผลไม้มีน้อยจังเลย มีใครมาเก็บไปก่อนเราหรือเปล่า ทั้งสามคนมองดูผลไม้ที่เหลือเพียงนิดน้อยในป่า
กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ ในทุกวันช่วงพักเที่ยง เจ้าหน้าที่ห้องสมุดจะจัดเตรียมตะกร้าหนังสือน่าอ่านไปไว้ตามจุดที่นั่งพักผ่อน กิจกรรมสมุดบันทึกการอ่าน ในช่วงพักกลางวันนักเรียนจะมาอ่านหนังสือตามจุดของห้องสมุดเคลื่อนที่และบันทึกลงในสมุดบันทึกการอ่าน กิจกรรมแนะนำหนังสือน่าอ่าน เจ้าหน้าที่ห้องสมุดจะมาแนะนำหนังสือน่าอ่านหนึ่งครั้งต่อสัปดาห์
โรงเรียนร่วมจิตประสาทนะคะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมศิลปะหัตถกรรมนะครั้งที่ 72 ค่ะ เป็นหนังสือเล่มเล็ก ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับ 1 ค่ะ อย่าลืมมาอ่านหนังสือกันเยอะๆนะคะ
ห้องสมุดโรงเรียนร่วมจิตประสาทขอขอบคุณค่ะ